มาแล้วครับพี่น้องครับ
อาหังตนตัวขาเมวิกาเป็นสีไผกะลือสายองทั่วแคว้นถิ่นสยาม คนกะงามสมนาหมอลำซาดังไกลไผผู้ฟังลำสันกะว่าดีคนยอง บ่ได้จองห้องเว้าเอาคาลมปากว่าเมวิกาผู้นี้บ่เคยต้มผู้ใด ไผบ่เสือกะจ้างได้ให้ไปเสพในงานหลานสิพามวนกันในมันสมความเบา เมวิกานามชายาเปลี่ยนชื่อเมวิกานามชายาเรียกชื่อกาฬสินธุ์นั่นคือถิ่นบ้านเกิดเมืองนอนลำคู่กันกับอาโนสลันกรเป็นคนยโสธรคบกันมาหลายปี
<laughs>
มามือนี้ได้มาลำงานทานสร้างความสุขสำราญให้แก่ญาติพี่น้องสตาเจ้าสู่คน
โอ้ย
บุญมากล้นจังได้พบประสบกันได้ลูกหลานมางานห่วมกันเจ้าวันนี้เสียงไม่ดีร้องตกคีต้องขอกราบเสียงไม่ดีร้องตกคีต้องขอกราบหากก้อนไหนผิดพลาดต้องขอกราบขออภัย มาวันนี้ฉันมาลำด้วยใจมาวันนี้ฉันมาลำด้วยใจหากก้อนไหนผิดพลาดไปฉันยินดีคืนเงินคืนเมื่อบ้านสิปาปรุงแก่ไหม ขึ้นเมื่อบ้านสิปาปรุงแก่ไหมให้เสียงใสกว่านี้ กว่านี้เราโง่คงตามมา โอกาสหน้าให้คือเก่าเราคือหลังอย่าลืมฉันมีวิกาสาวเมืองกาฬสินธุ์พุน
ไปโจทย์บัดนี้สิล่ำมือนี่ล่ะ
วันหมอลำ
เอามา
หลังจากที่สั่งก่อนล่ำมาประมาณปีหนึ่งครับ
หนัง
กินน้ำมันหุ้งเงื้อแตกต้นเอา
ว่ากันหน่อยโตโกงกันหน่อย
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะ
เป็นพระเอกนี่คักได้ลงกู
มันไม่ได้ประจันจันจันจังสันนี่
เอาไว้ฟังเลยไม่ใช่เบียร์ว่าไหม
นี่อย่าง
เอาขอขอบคุณนี่แหละ ยังก่อนเสียงไม่ดีร้องตกที
สิแก้ให้ไม่ดอกสิเขียนให้ไม่ดอกเขียนงามๆกว่านี้
ขอกลับ อย่าไปเพื่อนใหญ่
มาหอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับ
เป็นปีเดียวก็ไม่ได้
ปาดจื้อได้ไว้ปันติเด่น
เขียนเอาเนาะเขียนเอาเองเนาะ
มาหอดหมอลำเบียกับ
จื้อได้ไว้ปันสมองอีเพชรแท้
ผู้ใดชื่อใด
นี่จื้อได้ไว้ข้างดินนี่มันทองสองเทียมันก็จำได้ดิน
มันก็แค่ใส่
เนี่ยมาโจทย์ความผู้ถือว่าได้ไง
อันอาหารเสียค่ะมีภาษา
อยู่สูงสูงเนาะเข้ามานี่เนาะ
แต่ลูกตัวย่ำไปล่ำสิ่งล่ำหยังว่าไปมัน
ใหญ่จะร้องตกที่นะเด้
ม่วนตัว
เอามาทวงมึง
อ
อัน
รับมึง
เสียงไม่ดีร้องตกทีต้องขอ
บ่ก็ล่ำบ่เป็นล่ำอันนี้ ล่ำสันล่ำยาวก็เป็นอยู่ล่ำตั้งสันตัว
ต้องวางกันดิ
ของพี่อนุรอดสกอนพอพี่อนุสั่งรุ่นพี่เม่
แต่ขนาดว่าจะมีสักต้นโดนได้นี่บ่เฮ็ดคือสภาพของอ้ายนี่บ่น่าจะได้อะ
ถ้านั่งถ้าเรา ว่างก็เขียนพร้อมกัน
มาฮอดจอดถึงครับพี่น้องครับ คุณยายกับป้าเขียนเป็นแต่เดี๋ยวนี้
ว้ายสุดยอดได้นี่
เห็นบ่
จังมันสิได้คือจังมันสิได้หรือบ่ได้ก็บ่รู้
ว่าติโดดขึ้นรถเนี้ยละเอียดนี่ตั้งเมื่อคืนมื้อนี้
โอ้อิ่ม
โทรศัพท์ โทรศัพท์แม่ นั่นคืนวางไหน คืนวางไหนคือไอ้
ละแม่นว่า
ฟ้าไปล่ำจักเถื่อ
มันก็ต้องเกิดละแม่นว่าอยู่แล้วเนาะ
แม่นว่า
ละมันว่านอนายสาธุเด้อข้าขอย่อมือน้อม มือน้อมคุณครูทุกเหล่าคุณพระพุทธเจ้าให้มากังซอยคำคุณพระสงฆ์กระจังมโนน้ำทองธรณีคุณนาคหากฉันผิดพลาดพังให้มากังซอยสู้คุณครูท่านอาจารย์ผู้สอนสั่งคุณครูท่านอาจารย์ผู้สอน
รถทำไม เออ
คนไหล
สั่งเมื่อนี้หวังเจ้ายังให้แข็งปึงลึงเขาออกปากเว้าให้มีผู้เกรงขามออกปากเว้าให้มีผู้เกรงขามเขาสิถามหรือทักยาได้มีเผลอพังอีกจังหนึ่งหวังสิตัดหัว
ตัวหนัก
สู่ทางผู้สอนสั่งให้ได้ยกขึ้นตั้งอย่าหวังหน้าตาดีเกิดชาตินี้ชีวิตคือความฝันเกิดชาตินี้ชีวิตคือความฝันความสำคัญคือเงินตาหน่อยนาง
มาฮอดจอดถึงครับพี่น้องครับ
คู่ไอ้คู่ขออย่ามีใครข้างทางวิชาอาคมให้มันลมไปลาว
ซ้อมล่ำครับพี่น้อง บางหันนี่มาล่ำเบียร์แตกตอด
เป็นลาวละมาจากผู้จองดาวจองดาวขวาใจแก่งลีละ
ว่าสิว่ากินบ่นะ
มันสิอมอ่านทุก
กินตอนนี้ให้มันอิ่มตอนนี้มาแลงยังกิน
สาธุเด้อครูหลวงให้นางเก่าครูเงาให้นางหัวกำฝ่ายควายถือเตาดาบกากำฝ่ายหน้าให้ถือเมฆคันลาละจังว่ากำฝ่ายตาให้ถือกล้วยกงแก้วผู้ขาลำแล้วให้ขึ้นสู่พันนางทางขวาซ้าย
กินเรือ
บ้านบ่
ติดมือฟอนแอนฟังเสียงแค้นเป่าจันหันข่ายเห็นลงพวกผู้ทรงละเห็นบ่พอมาพวกผู้ทรงละเห็นบ่พอมาเทวดาอาหักคักเทเดอมาแล้วมาเป็นแถวจังว่ามาเป็นจุม
กินน้ำเมิดขวดหนึ่งเลย
เป็นจุม มาเด้อเทพทอน อยากที่สร้างกสิแต่งเตรียมหากปัสสุราของกินทินสถานเนายัง
อ๋อมีของหวานพร้อมมาตาล
นี่ทั้งผ่าแพ้ว่าผ่าพอนาเศร้าอันแพ้แพ้มายังอยู่ยังมา
ข้าวต้ม ข้าวต้ม
ยำย้อยบังคมอวยลงมา
ไอ้ตัวผมกินที่แหละ
ยำย้อยบังคมอวยลงมา สีเขียวเขียวทะเลกับ
อาม
ลีลายายเชิญพระองค์ลงเฮียน จำบ่ได้วะ จำบ่ได้วะ
<coughs> โอ้ไฟใหม่ตัวนี้
มันไปปก
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทางหน้าเวทีครับ สวัสดีครับ พี่น้องมาปูสาดปูเสื้อครับพี่น้องครับรับจองหาของนางเรียบร้อยแล้วโอ้ยพี่น้องทางเชียงคาน ความหักความแพงพี่น้องทางเชียงคานพี่น้องจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ ปูสาด จับจองหาหมองนางเลยเด้อพี่น้องพุ่นนะ เพิ่นแม่เพิ่นก็มาเซ็ตแอบดีพุ่นนี้ครับพุ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ มือนั่นผมเอาไปให้ตอนแล้วงานดิ <laughs> มือนี่เวิร์ดแล้วมือนี้นะเว้ย กินข้าวแล้วบ่ไป คุณดิเอาบนหัวยามดิผมกินไว้แล้วดิผม พอสวัสดีครับ กินเดี๋ยวนี้มื้อแรกยังสิบ่กินน่ะนะ
กินย่างกล้วยแล้ว กล้วยย่าง
โอ้คือเปียกตะเวนเด้อเนาะ เอาจิ <laughs> มันคือปูสาดปูเสื้อดีแท้ เป็นว่าอีหยัง โอ้เราคนละเราเด้อไอ้คนละเรา <coughs> บรรยากาศครับพี่น้อง วันนี้เราอยู่ที่ จังหวัด เลย วันนี้เราอยู่ที่เชียงคานครับจังหวัดเลยครับ โอ้ คือไม่เถอะวะ <laughs> โอ้ยอย่าว่าแต่เจ้าดอกข่อยแห้งครับมุนครับดอก
ถ้ากันออกมาแต่จะมอง
4 โมงกว่า วันนี้เรียนเชิญพี่น้องครับผมที่จังหวัดเลยนะครับบ้านนี้ยังก็คือตัดซ้อ
หนูมาแล้วมาเรื่องมายืนถ่ายวิดีโอ
วันนี้มันตัดซ้อนะครับผม <coughs> บัว
มา
บัวเขากินของเขายิ้มเขาอันนี้
แล้วเดี๋ยวไปเก็บพร้อมกันเจ้าไปนั่งรับ
นั่น ไปเตรียมสถานที่แล้วบางคนที่นอนนี่มัน เอาจังไดพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากติดตาม
บ่มีศาสตร์
แฟนเพจเอาว่ามีสารตัวเอาสุดมาจังไหน
นี่เอาแก้วน้ำมารับ
แฟนเพจเมวิกาธิดาพรเสียงระฆังทองครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อว่าไหนครับผันเปลี่ยนชื่อใดผมจะเปลี่ยนเป็นเพจครูครับ
ผม
ไหลเพจเรา
อาบน้ำนั่นเลย ผมไม่ได้สั้นคนเอาคือไก่นี่สิ
แล้วก็ช่อง YouTube อาโน่ศรัณย์ครับผมพี่น้องครับเอ้าวันนี้ ให้บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับผมสำหรับวันนี้ ขออนุญาต
ขอบูชาผ่าตัวลงน้ำปูหรือเปล่า
นอน
อันนี้แม่อัน โลวาซีใช่ไหม
<laughs>
แล้วแม่แบบนี้แม่เอ้ยแม่ที่สมัยมาแล้ว
โอ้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 
เจ้าข้าแล้ว